ดึงออกไงอ่ะ
ไหน
เนี่ย
เออ นั่นเรียบร้อยแล้ว ไอ้นั่นใช้ได้แล้ว
ไม่ได้
สะอาดแล้วลูก
บ้านนี้ดึงออกไงเนี่ยมันเปียก
อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้มันแข็งต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้วางก่อน อ้าว ไปดูอีกฝักหนึ่ง
อันนี้เหมือนกัน
ฝักนี้ได้แล้ว
นี่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ นี่ฝักนี้ ฝักนี้ป้าว่าฝัก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน ฝักนี้ได้ไหม เออ ฝักนี้ได้แล้ว
ได้
หักเลย
นี่วิธีการอัดอัดอันนี้ออกก่อน
วิธีการหักข้าวโพดหักยังไง
ดึงต้น
ไม่ใช่ ต้องหัก หักยังไง
ดึงใบไม้ออก
เออ อ๋อ หักอย่างนี้ อ้าว ไหนปอกดูดิ
ปอกปอกข้างบนเปล่า
ไหนปอกไง
ฟังปอกข้างบนเปล่า
ใช่ ต้องดึงออกทีละ ทีละใบ
อามาเป็นปอกข้าวโพดด้วยมันจะข้ามไหม
มันจะค่ำแล้วต้องรีบลงมือนะ ชาวสวนนี่ต้องรีบลงมือแข่งกับฟ้าดินฟ้าอากาศนะเนี่ย กินได้เลยปะเนี่ย
ต้มก่อน
อ๋อ ถ้าต้มก่อน
นี่ไงเนี่ยเนี่ย
อ๋อ ได้แล้วใช่ไหม ไหนมาดูดิ
นี่
โอ้ โอ้ ฝักนี้สวยเลย โอ้ เม็ดเต็มฝักเลย โอ้โห ไหนไหนเอาไปไปวาง โอ้โห นี่มีกี่ฝักแล้วนี่
ปั๊มปะ
หนึ่งฝัก สองฝัก สามฝัก สี่ฝัก
บ้านนี้อ่อนหน่อยอ่ะ
อ่า เดี๋ยวป้าทำให้
อันนี้ดึงออกเลย
โอเค
นี้ดึงออกนี่นะเนี่ย
อ่า ได้ แล้วไปทำยังไงกินนะ
เอาไปต้ม
เอาไปต้ม โอเค เดี๋ยวแฟรงค์ต้มใช่ไหม
เอาปลาต้ม
โอเคได้อ้าว
ไปต้มได้
บ๊ายบายเพื่อนด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
มองกล้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย